realme 5i vs realme 6i 2 น้องเล็กจาก 2 ซีรีส์รุ่นไหนจะน่าซื้อกว่ากัน และ realme 6i จะมีอะไรเพิ่มเติมมาจาก realme 5i มากน้อยแค่ไหน คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m o l y Up Let's go ต้องขอบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับว่ามือถือทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยเป็นมือถือที่น่าซื้อและน่าใช้มากๆในงบประมาณนี้นะครับซึ่งโดยรวมๆเนี่ยก็จะเป็นมือถือออกแนวสไตล์คุ้มค่าคุ้มราคาอะไรประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งทาง realme 5i เนี่ยก็น่าสนใจตั้งแต่เขาเปิดตัวมาแล้วนะครับส่วนตอนนี้นะครับมีซีรีส์ใหม่อย่าง realme 6 ซีรีส์เนี่ยก็มีการปล่อยรุ่นน้องเล็กสุดอย่าง realme 6i ออกมานะครับซึ่งทางด้านของราคาครับจะเห็นได้ว่าฝั่ง realme 6i เนี่ยถูกกว่า realme 5i เล็กน้อยนะครับซึ่งก็ต้องมองดูว่าการที่เขาออกซีรีส์ใหม่มาเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมมาจากรุ่นเก่าหรือเปล่าหรือว่าซีรีส์เก่าเนี่ยดีอยู่แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกันดีกว่าครับกับเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์เริ่มต้นครับฝั่ง realme 5i จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.52 นิ้วส่วนฝั่ง realme 6i ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.5 นิ้วซึ่งบอกว่าแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับต่างกันแค่ 0.02 นิ้วแค่นั้นเองส่วนความละเอียดทั้ง 2 รุ่นนะครับจะเป็น HD+ เท่ากันเลยชนิดของหน้าจอก็ใช้เป็น IPS LCD เท่ากันเลยนะครับแต่ realme 5i ครับเขาจะครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความทนทานแล้วก็ทนแรงขีดข่วนในเรื่องของหน้าจอนะครับผมมองว่าฝั่ง realme 5i เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่าเขาเนี่ยครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass นะครับอาจจะทนทานแล้วก็แข็งแรงกว่าส่วนในด้านการทัชสกรีนหรือว่าในด้านขนาดของหน้าจอแล้วก็สีสันต่างๆเนี่ยบอกได้เลยครับว่าไม่ต่างกันเลยพอร์ตการเชื่อมต่อครับทาง realme 5i เนี่ยจะเป็น Micro USB 2.0 อยู่นะครับแต่ฝั่ง realme 6i ครับอัปเกรดเป็น USB Type C เรียบร้อยแล้วนะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 ทั้ง 2 รุ่นก็ยังไม่ได้ตัดออกไปไหนนะครับมีมาให้เหมือนเดิมเลยส่วนในด้านการดีไซน์ครับทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะออกแบบการดีไซน์หน้าจอมาเป็นรูปแบบ Infinity V Display เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับส่วนในเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะมีการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องมาให้เหมือนกันเลยนะครับซึ่งในด้านของความเร็วครับผมบอกได้เลยว่าไม่ต่างกันเลยนะฮะส่วนด้านซิมการ์ดครับทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะให้ซิมมาแบบ Triple Slot นะครับสามารถใส่ซิมการ์ดได้ 2 ซิมแล้วก็ใส่ Micro USB เพิ่มได้ทั้ง 2 เครื่องเลยนะครับมาดูในส่วนของเรื่องการทำงานกันดีกว่าครับเริ่มต้นที่ realme 5i ครับรุ่นนี้จะรันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 9 Pie ซึ่งมี plan นะครับจะอัปเกรดเป็น Android 10 อีกเร็วๆนี้นะครับครอบทับมาด้วย Color OS เวอร์ชัน6 ส่วนฝั่ง realme 6i ครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับ Android 10 เลยแล้วก็ครอบทับมาด้วย Realme UI เป็นเวอร์ชันใหม่ของทาง Realme นั่นเองครับในด้านของ UI ต่างๆครับทางนี้ผมมองว่าในฝั่งของ realme 6i เนี่ยจะใหม่แล้วก็เสถียรกว่านะครับเพราะว่ามี UI เป็นของตัวเองแล้วก็ใช้ Android 10 ด้วยนะครับส่วนฝั่ง realme 5i ถามว่าขี้ริ้วขี้เหร่หรือเปล่าก็ตอบได้เลยครับว่าไม่ขี้เหร่เลยเพราะว่ายังไงเขาก็จะอัพเป็น Android 10 ให้อยู่แล้วครับส่วน OS นั้นยังใช้เป็น Color OS เวอร์ชัน6 อยู่นะครับอาจจะแตกต่างกันในด้านของฟีเจอร์ใหม่ๆอาจจะด้อยกว่านิดนึงครับเล็กน้อยเท่านั้นเอง ส่วนในด้านของ CPU ครับฝั่ง realme 5i จะเลือกใช้เป็น Snapdragon 665 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.0 GHz ส่วน GPU เลือกใช้เป็น Adreno 610 ทางฝั่งของ realme 6i ครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับ MediaTek Helio G80 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.0 GHz GPU เลือกใช้เป็น Mali G52 MC2 ในเรื่องของการทำงานครับทางนี้เราก็ต้องยอมรับว่าในฝั่ง realme 5i เนี่ยเลือกใช้เป็น Snapdragon ครับบอกได้เลยว่าแรงอยู่แล้วครับในตัว 665 เนี่ยสามารถเล่นเกมได้อย่างไหลลื่นเลยนะครับแต่ถามว่าข้อเสียมีไหมจากที่ผมเคยใช้ Snap 665 มานะครับคือเครื่องจะร้อนเร็วมากเมื่ออุณหภูมิเครื่องสูงขึ้นครับทำให้เราไม่สามารถเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องนี่ก็อาจจะเป็นข้อสังเกตหนึ่งนะครับที่จะให้คุณผู้ชมได้พิจารณาว่า realme 5i เนี่ยควรที่จะนำไปเล่นเกมหรือเปล่าส่วนฝั่ง realme 6i ครับทางนี้ตัวนี้เป็น CPU ตัวใหม่นะครับของ MediaTek ซึ่งต้องบอกเลยว่าคะแนน AnTuTu ที่เขาทำเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกับเจ้าตัว G90T ก็เป็นได้ครับเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยเหมาะกับการเล่นเกมเป็นอย่างมากครับและเรื่องระบายความร้อนครับผมบอกได้เลยว่า MediaTek เนี่ยทำได้ดีกว่า Snapdragon เป็นอย่างแน่นอนครับส่วนในเรื่องของความเสถียรอันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเจ้าตัวแรมกับรอมที่เขาให้มาเนี่ยฝั่งไหนมันอาจจะเยอะกว่ากันนะฮะซึ่งฝั่งที่เยอะกว่าเนี่ยก็อาจจะได้เปรียบในเรื่องของความเร็วในด้านการทำงานเปิดแอปหลายๆแอปอะไรประมาณนี้ครับส่วนการใช้งานทั่วๆไปครับผมบอกได้เลยว่าทั้ง2รุ่นเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าฝั่งคะแนน AnTuTu ของ realme 6i เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเท่านั้นเองครับทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของกล้องกันดีกว่าครับโดยทั้ง2รุ่นครับจะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด4ตัวเหมือนกันเลยนะครับเริ่มต้นที่ realme 5i ครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวหลักอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลรูรับแสงจะอยู่ที่ f1.8 เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide อีก 8 ล้านพิกเซลเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนฝั่ง realme 6i ครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลัง 48 ล้านพิกเซลรูรับแสงจะอยู่ที่ f1.8 เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide อีก 8 ล้านพิกเซลเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลถ้าเทียบจากเลขสเปคทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าแตกต่างกันที่เลนส์หลักนั่นเองครับโดยฝั่ง realme 6i เนี่ยบอกได้เลยครับว่าจำนวนพิกเซลแล้วก็ความละเอียดความชัดเนี่ยจะต้องเยอะกว่าเป็นอย่างแน่นอนครับเพราะว่าความต่างของพิกเซลเนี่ยครับมันเยอะพอสมควรเลยนะครับ48 ล้านพิกเซลกับ 12 ล้านพิกเซลนะครับค่อนข้างที่จะวัดกันได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ถามว่าชิ้นเลนส์มันต่างกันไหมบอกได้เลยครับว่า realme 6i เนี่ยเปลี่ยนไปใช้ชิ้นเลนส์ที่ดีกว่าครับมาพูดถึงภาพที่ได้ออกมาจากการถ่ายรูปนะครับโดยฝั่ง realme 6i เนี่ยจะเห็นได้ว่าสว่างกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับแล้วก็การเก็บรายละเอียดต่างๆครับ skin tone เนี่ยค่อนข้างที่จะออกไปทางฟ้านิดนึงนะครับอมเขียวเล็กๆน้อยๆนะครับจะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราซูมภาพเข้าไปนะครับฝั่ง realme 6i เนี่ยค่อนข้างที่จะได้ภาพที่ขนาดใหญ่กว่าครับแน่นอนแล้วครับเพราะว่าพิกเซลเขาให้มาเยอะกว่าก็ต้องได้ภาพที่ขนาดใหญ่กว่าแน่นอนครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตได้ก็คือความกว้างของภาพครับโดยฝั่ง realme 6i เนี่ยจะเก็บได้กว้างกว่า realme 5i ในระดับหนึ่งครับเล็กน้อยเท่านั้นเองครับถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยก็จะไม่รู้นะครับในเรื่องของสีครับจะสังเกตเห็นได้ว่าฝั่ง realme 6i เนี่ยเหมือนจะ boost สีให้สดใสแล้วก็อิ่มตัวมากขึ้นนะครับก็เหมือนกับว่าสีเขียวก็จะเขียวแบบเขียว สวยๆไปเลยครับส่วนฝั่ง Realme 5 เนี่ยค่อนข้างที่จะถ่ายภาพออกมาแล้วอาจจะต้องไปปรับแต่งนิดหน่อยนะครับเพื่อจะได้ให้ภาพเนี่ยสวยงามเท่ากับฝั่ง realme 6i นะพอขยับมาพูดถึงในด้านของ Night Mode ครับอันนี้จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับถ้าฝั่ง realme 5i ครับจะเห็นได้ว่าการถ่ายภาพ Night Mode ของเขาครับจะต้องถ่ายแล้วก็ถือค้างไว้สักพักใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อให้เครื่องของเขาเนี่ยจะต้องประมวลผลนิดนึงส่วนฝั่ง realme 6i ครับค่อนข้างที่จะประมวลผลเร็วกว่าพอประมาณเลยนะฮะแต่ภาพที่ได้ออกมาครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าฝั่ง realme 6i เนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างกว่าส่วนฝั่ง realme 5i เนี่ยอาจจะอมเหลืองนิดๆแต่ว่าฝั่ง realme 5i ครับค่อนข้างที่จะทำได้ดีในด้านของความละเอียดแล้วก็ในเรื่องของการจัดการ noise ครับเพราะว่าการประมวลผลมันเยอะกว่าไงครับเพราะว่าถ่ายแล้วก็ค้างไว้ตั้งนานประมาณ7วิได้เลยนะฮะสำหรับฝั่ง realme 5i ส่วนฝั่ง realme 6i เนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วกว่าพอประมาณเลยนะฮะก็คือถ่ายปุ๊บแล้วก็ใช้งานได้เลยส่วนในด้านของ detail ต่างๆครับอันนี้เราก็ต้องยกให้ realme 5i ไปนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะประมวลผลนานนิดนึงแล้วก็ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะฮะ noise ก็จัดการได้ดีส่วนฝั่ง realme 6i เนี่ยก็จะมี noise นิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับส่วนการถ่ายวิดีโอกล้องหลังครับทั้งคู่สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้ที่ 4K 30 frame rate เหมือนกันเลยนะครับซึ่งความละเอียดของวิดีโออะไรต่างๆครับบอกได้เลยว่าแทบจะไม่ต่างกันเลยฮะแต่อาจจะแตกต่างกันที่ skin tone เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าทั้ง2รุ่นเนี่ยใช้ชิ้นเลนต่างกันแล้วก็ซอฟต์แวร์ด้านในแตกต่างกันนะฮะพอมาดูในส่วนของกล้องหน้าครับฝั่ง realme 5i จะให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงจะอยู่ที่ f 2.0 ส่วนฝั่ง realme 6i ครับจะให้กล้องหน้ามาที่ 16 ล้านพิกเซลรูรับแสงจะอยู่ที่ f 2.0 เหมือนกันนะฮะและภาพกล้องหน้าที่ได้ครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า detail ของฝั่ง realme 6i เนี่ยจะต้องดีกว่าอย่างแน่นอนครับเพราะว่าพิกเซลเขาเยอะกว่าและก็การเกลี่ยผิวครับทั้ง2รุ่นสามารถทำได้ดีเหมือนกันเลยนะครับแต่ฝั่ง realme 6i เนี่ยเห็นว่าเหมือนจะออกชมพูเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ฝั่ง realme 5i เนี่ยอาจจะอมเหลืองเล็กน้อยเท่านั้นครับต่างกันนิดเดียวจริงๆแต่ว่าในด้านการเบลอของภาพครับอันนี้ก็อยู่ที่บุคคลครับว่าจะชอบแบบไหนมากกว่ากันนะฮะส่วนการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าครับทั้งคู่สามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ Full HD 30 frame rate เหมือนกันเลยนะครับแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอแต่ว่าความละเอียดเนี่ยก็ต้องยกให้ฝั่ง realme 6i นะครับเพราะว่าให้พิกเซลมาเยอะกว่านะครับมาดูในส่วนของแบตเตอรี่ครับทั้ง2รุ่นจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมเหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่าทางฝั่ง realme 6i ครับจะให้ Standard Charge มาเยอะกว่านะครับนั่นก็คือ 18 วัตต์ขณะเดียวกันครับ realme 5i ให้มาแค่ 10 วัตต์เท่านั้นเองก็จะเห็นได้ว่าในฝั่งของ realme 6i เนี่ยจะได้ชาร์จได้เร็วกว่านะครับมาดูในส่วนสำคัญกันดีกว่าครับนั่นก็คือ RAM ROM แล้วก็ราคาพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับฝั่ง realme 5i ครับจะเปิดขายในไทยทั้งหมด 2 รุ่นนะครับนั่นก็คือรุ่น RAM 4 GB ROM 64 GB ครับเปิดมาในราคา 4,699 บาทครับแล้วก็ขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่น RAM 4 GB ROM 128 GB ครับราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาทครับโดยขณะเดียวกันครับ realme 6i ครับเปิดตัวมาแค่รุ่นเดียวเท่านั้นนะฮะนั่นก็คือรุ่น RAM 3 GB ROM 64 GB ครับราคารุ่นนี้เปิดตัวมาอยู่ที่ 4,699 บาทครับแต่ตอนนี้นะฮะทางฝั่ง LAZADA นะครับได้จัดโปรโมชั่นนะครับ realme 6i ราคาเหลือเพียง 4,399 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าพูดถึงในด้านของราคาครับ เราก็จะเทียบรุ่น RAM 4 GB ROM 64 GB ของฝั่ง realme 5i กับรุ่น RAM 3 GB ROM 64 GB ของฝั่ง realme 6i เพราะว่าราคามันเท่ากันนะครับจาก Official Store นั่นก็คือ 4,699 บาท พูดถึงในด้านของ RAM ครับฝั่ง realme 5i เนี่ยจะเยอะกว่านะฮะแต่ก็ต้องแลกมากับกล้องของฝั่ง realme 6i เนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่านะฮะถ้าเกิดว่าคุณชอบกล้องชอบทำงานอะไรต่างๆที่ซอฟต์แวร์ใหม่ๆหน่อยนึงเนี่ยคุณก็เลือก realme 6i ไปได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณน่ะชอบแบบว่า CPU ตัวแรงๆไปเลยเล่นแรงๆไปเลยร้อนไม่ร้อนช่างมันเล่นแรงไว้ก่อน ก็แนะนำเป็นเจ้าตัว realme 5i เลยนะครับเพราะว่าแรมก็เยอะกว่าด้วย ส่วนรอมทั้ง 2 รุ่นนี้เท่ากันนะฮะต้องบอกว่าทั้ง 2 รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะตัดสินใจยากนิดนึงนะครับเพราะว่าทางฝั่ง realme 6i เนี่ยเขาจะเพิ่มประสิทธิภาพของด้านกล้องขึ้นมาพอประมาณเลยนะครับแล้วก็ CPU เนี่ยก็เปลี่ยนใหม่เป็นตัวอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับแต่ทางฝั่ง realme 5i เองครับทางนี้ก็แตกต่างกันที่เรื่องของกล้องแล้วก็ CPU ครับผมมองว่า Snap 665 เนี่ยในราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าซีรีส์665 เนี่ยปกติมันจะอยู่ในราคาเรท 8,000 กว่าบาทนะฮะแต่ว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะถูกลงมาเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับ 665 แต่ว่ามันก็ติดอยู่ในเรื่องของความร้อนนะฮะแต่ถ้ามาพูดถึงกันจริงๆแล้วครับเราก็ต้องมาดู Helio G80 นะครับเพราะว่ามันอาจจะแรงกว่าก็ได้เพราะว่าคะแนน AnTuTu ที่ทำได้เนี่ยเยอะกว่า 665 พอสมควรเลยนะครับ และนี่แหละครับคือทั้งหมดของการ vs กันระหว่าง realme 5i vs realme 6i คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับ 2 รุ่นนี้แล้วก็ชื่นชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาพวกผมลงคลิปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ลาก่อย